ผมอาจจะเป็นคนติดหมอนข้างมากๆใช่ไหมผมก็เลยแบบจะมีหมอนไปทุกที่เลย จะมีจินอยู่เตียงข้างๆผมแล้วก็กอดหมอนข้างผมอยู่
แต่ว่าตอนผมให้หมอนข้างอ่ะผมไม่ได้จะให้แบบตื่นมาแบบรำคาญนะครับผมก็แบบโอเคผมยิ้มยิ้มตลอดแล้วก็ให้ต่อ
เออเออ เออคือผมมันผมงงมากว่าจินวุคตื่นมาแล้ว happy ขนาดนั้นได้ไง คือแต่นี่จริงจัง gaming มากนะแพ้ปกติมันโอเคแต่พีมเนี่ยเวลาชนะแล้วชอบแบบกูชนะพีมไม่ได้หรอก
ใช่ใช่คือเขาชอบยั่วผม
โยเก่งมากคนเนี้ย
คือผมกับพี่มาร์คใช่ไหมครับตอนนั้นผมไปกินข้าวครับแล้วก็บังเอิญเจอพี่มาร์คที่ร้านอาหารแล้วผมก็แบบทักพี่มาร์คพี่ทำอะไรที่นี่อ่ะพี่ไม่ไปซ้อมเหรอแล้วพี่มาร์คก็บอกผมว่าเดี๋ยวค่อยซ้อมเว้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็คือพอมันแบบเป็นช่วงที่แบบเราไม่สามารถเจอกันแต่ได้บังเอิญเจอกันข้างนอกอ่ะมันรู้สึกแบบดีใจที่ได้เจอยังไงก็ไม่รู้ก็เลยได้ใส่กับพี่มาร์คเลยครับ
แล้วอย่างเรื่องของมาร์กอะลูกที่เป็นเจ้าพ่อนาฬิกาปลุกเสียงนาฬิกาดังขนาดไหนก็แบบไม่สามารถปลุกได้
ต้องเล่าก่อนว่ามาเป็นคนนอนยากมาก แต่พอมานอนแล้วมาตื่นแบบยากกว่ายากกว่าทุกๆคนในบ้านเลย
อ่าผมเองอันนี้ผมเอง
เคย
เออ
ผม
โดนถีบคนละรอบแล้วครับ
เออเออ
ใช่คือคือตอนนั้นอ่ะคือวันนั้นเราก็ถ่ายรายการเสร็จใช่ไหมถ่ายเสร็จเช้าพี่มาก็เลยนอนเลยนอนยาวแล้วก็แต่จริงๆอ่ะวันนั้นอะเรานัดว่าเราจะไปกินข้าวกันแอบเดินเข้าไปในห้องแบบเงียบๆแล้วก็เห็นนาฬิกาปลุกพี่มาร์คดังประมาณสิบกว่ารอบแล้วก็แกก็ไม่ตื่นสักทีก็เลยไปปลุกซะหน่อยเพราะว่าเรามีนัดกินข้าวกันแต่ปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นสักทีก็เลยไปจักจี้ครับแล้วก็สิ่งที่โดนก็คือเท้าลอยมาโอ้โห หลบแทบไม่ทันใช่หลังจากวันนั้นผมก็ไม่ไปปลุกอีกเลยเพราะกลัวครับ
ครับคือผมอาจจะเป็นคนที่แบบไม่รู้สึกตัวเวลาตอนคนมาปลุกครับรู้อย่างเดียวคือไม่ชอบไม่ชอบคนจักจี้ตอนกำลังจะตื่นอะ reaction เร็วมากง้างแล้วแต่ว่ารู้สึกตัวตอนนั้นก็เลยแบบเอ้ยอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่า มันเป็น auto มันเป็นระบบแบบเปิด
ใช่ใช่ใช่
bot เข้าไปเลย
ผมก็เคยโดนถีบเหมือนกันนะครับก็ก็ ตอนแรกเกือบงอนแล้วแล้วก็ผมก็เดินไปอีกห้องนึงใช่ไหมครับแล้วก็สักพักพี่มาร์คทักมาได้ยินมาว่าถีบจินเหรอแล้วก็พี่มาร์คก็แบบเออขอโทษขอโทษอะไรเงี้ยผมก็แบบไม่เป็นไรพี่แต่หลังจากนี้พี่รับผิดชอบตัวเองนะครับแต่หลังจากนี้พี่รับผิดชอบตัวเองนะครับผม
คือจินอ่ะเป็นคนที่รู้วิธีการปลุกไม้ไงที่แบบ
เอาจริงผมปลูกเก่งสุดแล้วในบ้านอ่ะคือผมจะยกเขามาจนกว่าเขาจะตื่นอ่ะคือ
ใช่
คือคือยกเขาใช่ไหมแต่ถึงแม้ยกอ่ะเขาก็จะหลับตลอดแหละครับแล้วก็บางทีถ้าผมแรงหมดแล้วปล่อยเขาก็จะล้มลงไปงงมากว่าคนเราแบบสามารถหลับหลับได้อะไรขนาดนี้
ลึกขนาดนี้เออ
แบบ
นอนไปแล้วอ่ะมันจะเหมือนมีแบบ sweet spot บนเตียงอ่ะก็คือแบบพอนอนมาแล้วตรงจุดจุดตรงนั้นก็จะจะอุ่นใช่ไหมครับเหมือนจินอ่ะบางวันก็จะแบบใช้วิธีนั้นบ้างดึงผมขึ้นบ้างบางวันก็จะแบบพลิกตัวผมให้ไปอยู่ตรง spot ที่เย็นๆจะได้ตื่นเองพี่มาร์คพี่มาร์คต้องตื่นแล้วนะต้องตื่นแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบใช่ไม่อยากโดนถีบก็อยู่อยู่ไกลๆ
ไม่อยากโดนถีบ
<laughs> จะอยู่ไกลๆจะอยู่ไกล
ฮะ พี่มาร์คพี่มาร์คอีกสิบห้านาทีอ่ะต้องตื่นแล้วนะต้องตื่นแล้วนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่คือผมจะตั้งนาฬิกาปลุกทุกทุกหนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยสิบสี่นาทีพี่มาร์คสิบสี่นาที พอผมลุกขึ้นมาแบบกดปิดเรื่อยๆผมก็จะเริ่มแบบรู้สึกตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไออันนี้จริงนะครับคือเขาทำอย่างนี้จริงๆ อาจจะฟังดูแบบไม่น่าเชื่อถือว่าคนมันสามารถไม่ตื่นได้ขนาดนี้หรอ มันทำได้ครับมัน
แต่ต้องพูดถึงเรื่องก่อนนอนด้วย เพราะว่าก่อนนอนเนี่ยคือผมอาจจะเป็นคนติดหมอนข้างมากๆใช่ไหมผมก็เลยแบบจะมีหมอนไปทุกที่เลย แล้วพอผมเข้าบ้านผมก็จะเอาหมอนข้างอันใหญ่ไปด้วยจินเอาไหมเดี๋ยวเอามาเอาไปเผื่อเดี๋ยวมาเอาหมอนข้างมาเผื่ออะไรเงี้ยจินก็แบบไม่เป็นไรพี่ผมไม่ติดหมอน ผมไม่ค่อยติดหมอนทุกครั้งที่ผมอาบน้ำเสร็จแบบแต่งแต่งตัวทำทุกอย่างเสร็จแล้วพร้อมนอนแล้วจะมีจินอยู่เตียงข้างๆผมแล้วก็กอดหมอนข้างผมอยู่ <laughs> เฮ้ยไหนไม่ติดหมอนไง
เออ อุตส่าห์ถามแล้วนะว่าเอาไหม
ใช่ผมถามแล้วด้วยก่อนเข้ามาว่าเอาหมอนไหมเดี๋ยวเอามาให้แต่คือทุกทุกคืนอ่ะผมก็ต้องแบบจินมาขอหมอนหน่อย ขอหมอนคืนหน่อย
มันจะมีรอบหนึ่งที่พี่มาร์คมาปลุกเพื่อที่จะเอาหมอนไป อย่างน้อยตอนนั้นผมก็ได้รู้ว่าอ๋อพี่มาร์คกำลังนอนแล้วได้เจอหน้าเขาก่อนนอนสักรอบ
อ่า
เออ
ครับ
มันเหมือนเป็น routine ที่ผมต้องการอ่ะ คือบางวันผมผมก็ไม่ไม่ได้กอดนอนหมอนข้างนะ แต่ว่าตอนนั้นผมนอนคนเดียวแล้วเหงา ผมก็แบบเออกอดไว้เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวพี่มาร์คมาปลุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่จริงมันกอดนะมันก็จะแบบ warm warm แบบหมอนแล้วมันอุ่นแล้วมันอุ่นแล้วอ่ะมันเตรียมมาแล้วพอแบบพอผมมาขอจินวุคขอหมอนข้างหน่อยผมกอดปุ๊บนอนเลยเพราะว่ามันอุ่นนะฮะ
แต่ว่าตอนผมให้หมอนข้างอ่ะผมไม่ได้จะให้แบบตื่นมาแบบรำคาญนะครับผมก็แบบโอเค
เออเออ
ผมยิ้มยิ้มตลอดแล้วก็ให้ต่อถึงแม้จะหลับแล้ว
เออ ใช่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 ไม่ไม่มีแบบจินวุคจะเป็นคนที่ตื่นแบบคือผมมันผมงงมากว่าจินวุคตื่นมาแล้ว
ใช่คือผม
happy ขนาดนั้นได้ไงคือผมเป็นคนตื่นผมเป็นคนตื่นแล้วแบบแบบเฮ้ยกี่โมงแล้วอ่ะต้องไปแล้วเหรอผมผมจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ
อยากให้แต่ละคนพูดถึงสิ่งที่แบบหรือเรื่องที่อยากอยากขอให้เพื่อนเลิกทำ
เลิกห่วงอาหารครับ
เรื่องห่วงอาหาร
มีวันหนึงแบบครูแบบสั่งเบอร์เกอร์มาแล้วครูก็จะแบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนดูรอบๆว่าจะแบบว่ามีใครมาแย่งไหมครูก็จะมีเปอร์มีพีมอะไรเงี้ยที่แบบขอกินหน่อยนะแล้วก็เฮ้ยหิวหิวเลยอ่ะไม่เอา
อ๋อ
ผมต้องแอบเอาอาหารของผมไปนั่งกินข้างนอกคนเดียวเพราะว่าผมผมกลัวมากแกะอาหารแล้วผมมองไปรอบๆโต๊ะอาหารมันจะเห็นสายตาของนักล่าใช่ผมรู้สึกว่าแบบอาหารผมมันไม่ปลอดภัยอีกแล้ว
ไม่ปลอดภัย
มีวันหนึ่งที่ผมกับภูสั่งเบอร์เกอร์ด้วยกัน วันนั้นจำได้ว่าเราซ้อมยาวมากแล้วเพิ่งได้กินวันนั้นทั้งคู่หิวมาก แล้วก็เปอร์อะมาขอภูกิน คือเปอร์กัดของผมไปคำนึงคำนึงแล้ว แล้วก็ไปขอภูอีกคำนึง แล้วก็คือกัดใหญ่มาก แล้วภูโกรธมากแบบโกรธโกรธแบบโกรธหลังจากนั้นเปอร์ก็ขึ้นมาแบบเออขอโทษแบบจริงจังมากแบบแล้วภูก็ยังโกรธอยู่เพราะว่าแบบตอนนั้นภูแบบหิวมากภูก็รู้สึกผิดที่แบบเปอร์มาขอโทษอะไรแบบนี้แล้วภูก็เดินไปเออเออขอโทษเมื่อกี้หิวเกินไป <laughs>
แต่นี่จริงจัง gaming มากนะ คือเล่นเกมที่บ้านนี่คือแพ้ไม่ได้เลย แพ้นี่คืองอนกันเป็นวันเลย
<laughs>
เราแพ้เราก็จะขอขอเล่นใหม่เรื่อยๆแล้วมันก็จะมีแบบแซวกันเรื่อยๆคือแบบช่วงแรกๆผมฝึกเล่นใหม่ๆผมก็จะแบบแพ้เรื่อยๆมันก็ผมก็จะแอบไปซุ่มซ้อมตอนกลาง
แซวกัน
ซุ่มซ้อมซุ่ม
คืน ตีสามตีสี่ก็จะเห็นผมอยู่บนเตียงสองชั้นแล้วก็คลุมผ้าห่มเล่นเกมแล้วพอผมรู้สึกว่าผมเก่งขึ้นแล้ววันต่อไปผมก็จะมาขอเพื่อนแข่งใหม่แต่ว่าก็ยังแพ้อยู่ดีนะ
ใช่
เอาจริง
ใช่
ผมก็พยายามแล้วนะแต่ว่าเหมือนมันยังไม่ชนะสักทีอะ
แพ้ปกติมันโอเค แต่พีมเนี่ยเวลาชนะแล้วชอบแบบ
อืม
ชนะพีมไม่ได้หรอก
ใช่ใช่คือเขาชอบยั่วผม
โยเก่งมากคนเนี้ยโยเก่งมาก
ใช่คือเราจะเอาแบบจอคอมเนี่ยมาตั้งแล้วก็ต่อกับเกมใช่ไหมคือแบบมีวันหนึ่งผมจำได้เลยโอ้โหเขายั่วผมหนักมากแล้วแบบผมโดนกดไปประมาณแบบห้าเม็ดโดนพิมพ์ยั่วอีกจบเกมนี่ผมสั่นจออย่างนี้เลย สั่นจอเลยปลั๊กหลุดหมดเลย
ทุกวินาทีครับ ยิ้มทั้งน้ำตาครับ
เฮ้ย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 
เหลืออะไรบ้างนะ
อันนี้อันนี้คือ mission
ผู้สาวขาเลาะสามพยางค์ใช่ไหมครับ เพลงไทย แป๊บนึงนะครับ นี่นะคะ
มีการค้าไปแล้ว
อ๋อเออ
ลังลังเล เยี่ยมไม่ใช่แล้ว อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะครับ